ประสบการณ์หลอน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เราเป็นคนภาคอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบเราได้มีโอกาสไปทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก มีซอยเยอะ ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่สิบเจ็ดถึงซอยที่สิบเก้า หอพักมีสองชั้น เราได้ห้องข้างล่าง ห้องที่สอง หลังห้องเราเป็นบ้านร้างไม่มีคนอาศัยอยู่ ต้นไม้ขึ้นรกมาก หญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญ ร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ซอยสาม เวลาไปซื้อของก็ยืมจักรยานพี่ที่หอ เราชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มเป็นประจำ วันแรกเราปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของ เราปั่นไปที่ซอยที่สิบเก้า แต่ปั่นไปได้ไม่ถึงครึ่งซอย มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย และก็เห่ามันน่ากลัวมาก วันต่อมาเราปั่นจักรยานไปซื้อของ แต่ทีนี้เราเปลี่ยนซอยเป็นซอยที่สิบแปด ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยที่สิบเก้าเลย วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ทีนี้เราเปลี่ยนไปที่ซอยสิบเจ็ด ขณะที่เราปั่นก็คิดอยู่ว่าคงจะเหมือนกับสองซอยแรก ปรากฏว่าซอยนี้เงียบมาก ไม่มีสุนัขออกมาไล่สักตัว เห่าก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น มันดูรกร้าง มีต้นไม้ใบไม้ขึ้นบริเวณทาวน์เฮาส์ มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว ซอยนี้เป็นซอยที่ปลอดภัย ไม่มีสุนัข หลังจากนั้นเราก็ปั่นมาที่ซอยนี้ประจำ เข้าเรื่องเลยละกัน วันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน เสียง เอ็ม เอส เอ็น ดังขึ้น เพื่อนเราทักมาบอกว่าให้เปิดกล้องคุยกันสักหน่อย เราก็เลยหยุดเล่นเกม และเปิดกล้องคุยกันกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเป็นตอนเย็นมากแล้ว เราเปิดไฟในห้องไว้ ไฟตรงอื่นยังไม่ได้เปิด เราลืมบอกไป เรานั่งเล่นคอมอยู่ที่โต๊ะ หันหน้าไปที่บานเกล็ดข้างหลัง เราเป็นเตียง เราเปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้ ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนมีกันอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด คน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดูไปรอบๆห้อง คุยกันได้สักพัก เราก็เลยบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำ พูดเสร็จเราก็ลุกขึ้นไปห้องน้ำ พอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราถามเพื่อนว่าปิดกล้องทำไม เพื่อนเลยถามเรากลับมาว่าเราอยู่กับใคร เราบอกว่าเราอยู่คนเดียว เพื่อนก็ถามย้ำอีกครั้งว่าอยู่กับใคร เราก็ยืนยันจริงๆว่าเราอยู่คนเดียว และเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำกล้องค้างอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ แล้วเพื่อนเราเห็นผู้หญิงผมยาว ใส่เสื้อผ้าสีขาว ใส่กางเกงสีเทา เราไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนส่งรูปมาให้ดูเป็นหลักฐาน เราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกัน ว่ามันคืออะไร เรามีรูปให้เพื่อนๆดูด้วย ถ้าใครอยากรู้ว่ารูปเป็นยังไง เดี๋ยวผมทิ้งเครดิต Pantip นี้ไว้ให้นะครับ ขอย้ำอีกครั้งว่าไม่มีการตัดต่อใดๆ พอตื่นเช้ามา เราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความที่อยากรู้ เลยเอารูปไปให้ป้าดู ป้าดูได้สักพัก ก็ส่งให้คนในร้านขายข้าวดู ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนภาคอีสาน มาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงาน ที่ก่อสร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดนี้ เธอพักอยู่ทาวน์เฮาส์ซอยสิบเจ็ด อยู่กันหลายๆคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียน้อย ไม่ค่อยกลับมาหาเธอ เธอทำได้แค่รอ และตอนนี้เธอท้อง วันหนึ่งแฟนเธอกลับมา เธอบอกเขาว่าเธอท้อง แต่แฟนของเธอบอกให้ไปทำแท้ง แต่เธอไม่ยอม แฟนของเธอเดินออกจากบ้านไป และไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอคิดสั้น วันต่อๆมา เพื่อนของเธอออกไปทำงานกันหมด เหลือเธอเพียงคนเดียว เธอบอกว่าไม่สบาย อยากพัก เพื่อนๆก็ไม่เอะใจอะไร พอเพื่อนกลับไปได้สักระยะ เธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์นั้น กว่าเพื่อนจะรู้ตัว ก็ตอนที่กลับจากที่ทำงานแล้ว เพื่อนของเธอนำศพของเธอย้ายไปยังจังหวัดบ้านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอเฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มทยอยย้ายไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปสามเดือนก่อนที่เราจะมาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน วันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมด เหลือแค่เราคนเดียว ขณะที่เราเล่นเกมอยู่น่าจะห้าโมงเย็น เราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำ ปังปังปัง เสียงดังมาก มันดังมาจากในห้องเราเอง เราได้ยินเสียงก็สะดุ้งตกใจมาก แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ หลายวันผ่านไป ขณะที่เรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปเดินมา เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วนอนต่อ และก่อนนอนคืนนึง เราพูดไปว่าถ้ามีจริง แน่จริงคืนนี้ มาบอกหวยด้วย เข้าฝันก็ดี แล้วอยากได้อะไรก็จะให้ พูดออกมาด้วยความโมโห ไม่ทันได้คิดอะไร และเราก็หลับไป ฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงก๊อกแก๊กที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วเราก็หันไปดู หันเป็นเห็นเป็นมือเหี่ยวๆ มีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้าไปที่บานเกล็ด ด้วยความตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกจากที่นอน แล้วไปหยิบมีดมา ในฝัน เราได้ยินเสียงกรีดร้องสักพักแล้วก็หายไป และได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้องแล้วก็เงียบ สักพักเห็นเป็นเงาดำๆ รูปร่างเป็นผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียง แล้วพูดว่าอยากได้หวยไม่ใช่หรอ เราตอบว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยให้หวยมาสองตัว พอเราตื่นขึ้นมาตอนเช้า เราโทรให้น้องไปซื้อหวยให้ เราก็ซื้อไปห้าบาท ส่วนตัวเราไม่ชอบเล่นหวย พอวันหวยออกปรากฏว่าเราถูก เราเลยโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อ เราก็ไม่ได้อะไร หลังจากนั้น เราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้าน เป็นวันหยุดยาว เรายังไม่อยากกลับ พอไปทำงานพี่ที่โรงเรียนก็ทักว่าทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆ หน้าหมองจัง โดนของหรือเปล่า เราก็บอกไปว่าไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเราไม่สบายบ่อยมาก เป็นๆแล้วก็หาย มีอยู่วันหนึ่งเราอยากกลับบ้านขึ้นมา เราเดินไปบอกพี่ว่าเราอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่ก็จะกลับพอดี พรุ่งนี้กลับพร้อมกันเลย เราก็ตอบว่าเราก็ตอบตกลง เพราะมีเพื่อนกลับ พอไปถึงบ้านยาย ยายถามทำไมผอมจัง หน้าดูคล้ำมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัด ตื่นเช้ามายายพาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่า และเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระพูดว่าโยมพาใครมาด้วย เราก็หันกลับไปมอง มันก็ไม่มีใคร พระบอกว่าโยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วย เราเลยถามลองเชิงพระรูปนั้นว่าคนที่ตามมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง เราถามว่าแล้วตามมาจากไหน ท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน เราถามว่าเขาต้องการอะไร ท่านตอบว่าแล้วโยมไปพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เราก็นั่งคิดสักพัก ก็พูดขึ้นมาว่าอยากได้อะไรก็ให้ ท่านเลยบอกว่านั่นแหละที่เขาตามโยมมา เราถามว่าเขาต้องการอะไร ท่านเลยตอบว่าเขาต้องการชีวิตของโยม ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงฆาต ป่วยบ่อยใช่ไหม เราตอบใช่ค่ะ ท่านบอกว่าไม่แปลกหรอก เขาก็ไปไหนมาไหนกับโยมตลอด
ขานถามพระว่าพอมีทางแก้ไหม
ท่านเลยตอบว่ามี ต้องทำภายในสามวัน ไม่งั้นตาย ไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัด ภายในวันเดียวต้องได้เจ็ดวัด และต้องทำภายในสามวันนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะไม่มากวนอีก เรากับยายกลับบ้าน พอตื่นเช้ามาตากับยายพาไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัด หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย เรากลับไปทำงาน และอยู่ที่ห้องนั้นจนครบหกเดือน แล้วก็ย้ายออกไปทำงานที่กรุงเทพกับเพื่อน เรื่องนี้เรามายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องแต่ง